มีน้องๆถามมาเยอะเลยค่ะว่ากว่าพี่โนราจะก้าวมาถึงจุดจุดนี้ กว่าจะเป็น Design Your Dream หรือว่ากว่าจะเป็นวิทยากรทั่วภาคใต้เนี่ยทำอย่างไร พี่จะบอกว่า hard work แล้วก็อะไรล่ะ hard work แล้วก็ come with the struggle นะคะ เพราะว่าพี่เปิดในช่วงของโควิดช่วงแบบ สองสาม ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนที่พี่กลับมาเนี่ยพี่ตัดสินใจที่จะทิ้งเงินเดือนเป็นแสน เพื่อที่จะกลับมาตามล่าหาความฝันตัวเอง ซึ่งเอาจริงๆเลยก็คือว่า เอ๊ะ มันจะ work ไหมเนาะ มันจะทำได้ไหมนะ มันก็มีคำถามเยอะแยะมากมาย แต่เป้าหมายที่พี่ภูเขาที่พี่กำลังจะปีน พี่รู้สึกว่ามันสูงมาก แต่พี่โฟกัส on the top of the mountain only นะคะ ก็คือเราคิดว่ายังไงเราก็จะไม่ปิด dictionary ในในสมองของพี่ไม่มีคำว่าล้มเหลว เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สู้ตายค่ะ แล้วต่อให้เป็นในช่วงโควิด ก็จะมีคนถามว่าแบบว่า เฮ้ย you ไม่ปิดหรอ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนักเรียนเลยไม่ปิดหรอ พี่ก็บอกว่าไม่ปิด พี่ก็ได้ทำการแบบส่ง port ไปให้มหาวิทยาลัยทั่วภาคใต้ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้นะ เราเเราพร้อมที่จะส่งต่อความฝันให้กับเด็กๆ เราพร้อมที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีอนาคตที่สดใสแล้วก็เราจะมีความสุข เพราะฉะนั้นพี่ก็ ทำ port ส่งให้กับน้องๆเชื่อไหมส่งให้กับมหาวิทยาลัยทั่วภาคใต้ ทุกคณะ ซึ่งตอนนั้นพี่แบบได้ลงทุนเยอะมากกับการทำเอกสาร แล้วก็ยื่นส่งไป บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ แต่ว่าพี่รู้สึกว่าการ struggle ครั้งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างตัวเอง เพราะว่าน้องๆ คะถ้าน้องๆ อยากจะทำอะไร ถ้าน้องๆ ไม่ออกไปข้างนอก หรือว่าไม่พยายาม present ตัวเอง หรือว่าไม่พยายามเเจอใคร น้องๆ จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าพี่มองว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ opportunity ไม่ได้ come แบบมา knock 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 your door แล้วก็แบบอ๋อเนี่ยมีงานนี้มารองรับไม่ เราต้องออกไปข้างนอก ซึ่งพี่ก็ใช้เวลาออกไปข้างนอกประมาณเกือบปีนะคะ ที่พี่พาตัวเองไปพบท่านคณบดี ท่านนายก อธิการบดีไปประชุมทำโปรเจกต์ร่วมกับ มหาลัยนู่นนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าการ struggle ตรงนั้นเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เป็นการสร้าง connection แล้วพี่ enjoy มากๆกับการกับการเขาเรียกว่าอะไรล่ะกับกับความยากที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าพี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วมันก็ทำให้พี่ได้แบบไปสอนทั่วภาคใต้ได้ แล้วก็คนรู้จักเรามากขึ้น น้องๆก็เข้ามาหาพี่มากขึ้น เด็กที่ได้ไปบินก็มากขึ้น ทุกอย่างก็เริ่มต้นจากคำว่าไม่ยอมแพ้ค่ะน้องๆ เราต้องออกไปสู้ตายฝ่าฟันกับทุกอุปสรรคที่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้น้องๆที่ได้ไปบินหลายๆ คน หรือว่าน้องๆที่มาสมัครแล้วก็ได้ได้งานกับบริษัท International มันเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนเหมือนพี่โคตรมีความสุข อันนี้เป็นหนึ่งในความสุขที่พี่ได้รับจากเด็กๆที่ได้ออกไปข้างนอกไปดูโลกกว้าง ไปทำงานบริษัทดีๆ ซึ่ง แค่นั้นเลยค่ะ นั่นคือความสุขของพี่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะส่งต่อความฝันให้กับน้องๆ